ครับสวัสดีครับพบกับช่างธงครับช่างธงไฮโล ไฮเทคครับผมหรือช่างธง DIY ครับผม เป็นช่องเดียวกันครับผมแต่เปิด แยกแยะ วันนี้เราจะมารีวิวครับเป็นไฮโลสกิดหกหน้าครับ สกิดหกหน้าแม่เหล็กจับไม่ติด ครับผมแต่ตัวนี้จะเป็นเป็นชุดโต๊ดครับ รีวิวก่อนนำส่งลูกค้าครับ เป็นชุดโต๊ดแม่เหล็กจับไม่ติด เหมือนเดิม ครับภายในเครื่องเดียวครับ กล่องกล่องเดียว เดี๋ยวให้มาทดสอบแม่เหล็กครับ ตอนนี้แม่เหล็กแม่เหล็กขาวครับ แห้งครับดูแห้ง ก็ยังโอเคครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบครับทดลองมึงลูกมันครับ ลูกตัวนี้จะเป็นเม็ดงานสองลูกครับเป็นชุดโต๊ด สามารถโต๊ดได้ทุกตาหูจักวัฒนา บ่ไม่ลองมึง หน้าหกครับบอติด หน้าสามบอติด หน้าเอี้ยวบอติด หน้าสองบอติด หน้าสี่ครับ หน้าห้าครับบอติดจักหน้าครับ อันนี้เป็นเม็ดเล็กขาวครับเม็ดเล็กขาว ดูดแห้งครับ เดี๋ยวให้มารีวิวกันครับการใช้งานครับบางคนยังไม่เข้าใจครับแต่พวกคลิปชุดธรรมดาผมก็เคยลงไปแล้วครับ ก็เล่นคือกันครับ แต่เพิ่นจะบอก บอกซีกมาเทอละลูก จะบ่บอกมาพร้อมกันครับกันบอกมาพร้อมกันเขาจะแยกบอกครับ ชุดนี้เป็นชุด โซดาสายกลางครับ เผาปรับเส้นแถมไม่น้ำครับ ผมสายกลางกิน ล่าง ตัวนี้เขาตองครับเขาตองดีครับ ตัวนี้มีขายครับสามารถสั่งได้ครับ มาขนาดจักหุนจักหุนครับตัวตัวตัวนี้เป็นลูกหาหุนครึ่งครับหาหุนครึ่ง ส่งทาง ปากกลางเพิ่นครับ ครับเดี๋ยวมาทดลองกันครับทดลองลูกครับหรือทดลองพร้อมกันอีกทีนึงครับ ผม นี่ทดลองดูที่หน้าหกครับ หน้าหกครับตื่นยาวครับตื่นยาวสองเทือ หน้าเอียวครับพอดีตื่นยาวเทือเดียวตามที่ผมขีดไปครับ ต้องมีการเขย่าครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงครับ ครับเดี๋ยวมาทดสอบเบื้องครับระหว่าง การทำงานครับเม็ดหนึ่งกับเม็ดสอง เดี๋ยวผมไปลองเบิ่งให้เบิ่งไอ้เม็ดแรกก่อนครับ เริ่มแต่เอียวครับ เอียว ครับเอียวจะตื่นยาวเท่านึงครับ แล้วก็หน้าหกครับ ตื่นยาวสองเทื่อ ยาวสองครั้งครับ แล้วก็ หน้าห้าครับหน้าสั้นสองเทื่อครับ สั้นสองเทื่อแล้วก็หน้าสองครับ สั้นเทื่อเดียวครับ หน้าสี่จะว่างครับหน้าสี่ เครื่องเขาจะบ่สั่น หน้าสามครับ ตืดสั้นตืดยาวครับ สั้นหนึ่งครั้งยาวหนึ่งครั้งครับ เป็นหน้าสาม โตเม็ดโตเม็ดหน่วยก็คือกันครับการทำงานคือกันครับ แต่จะทรงสายกว่าประมาณจากสองวิครับ แล้วก็เบื้องหน้าสองครับหน้าสองก็ตืดสั้นเท่านึงครับ แล้วก็หน้าสามครับ คือกันครับตืดสั้นตืดยาวคือกัน การทำงานคือกันเบิดทั้งสองลูก ครับหน้าสี่ว่างครับ หน้าห้าครับสั้นสองเทื่อครับเป็นห้า ก็หน้าหกครับยาวสองเทื่อ เดี๋ยวมา เขย่าเบิ่งพร้อมกันสองลูกครับ เห็นตัวนี้มั้ง เดี๋ยวผมปิดฝาลงมาครับ ไม่เห็นแสงโอเคมากเนี่ยนะครับ ครับมีหน้าหกครับ หกหนึ่งลูกครับหกสี่ครับ กับสี่จะบอสั้นครับ เดี๋ยวมารอบที่สองครับ ครับหน้าหามาเม็ดหนึ่งครับ ครับเป็นหาสี่เข้าครับ เอาไปต่อครับรอบที่สามครับ ครับหน้าสามครับมีสามเม็ดหนึ่ง ครับ สามห้าห้าสามครับ ครับผม รอบที่สี่ครับ ครับหกมาครับ ครับหกสี่ครับสี่มาอีกแล้ว อีกรอบนึงครับ ครับหนาเอียวมากครับ ห้าเอียวครับผมต้นเลยครับเต็มเต็มครับ เครื่องตัวนี้สามารถไกลครับคันเฮาไกลอีหลีเฮาก็อยู่นอกวงเฮาก็ดึงเสาขึ้นครับจะมีเสาอากาศตัวนี้ครับ แต่คันอยู่ในวงครับบ่ต้องดึงขึ้นครับ เป็นธรรมดาครับมีฝาปิด แบบเป็นธรรมดา ฐานตัวนี้ก็ เป็นฐานรีโมทครับฐานรีโมท จานดาวเทียมรีโมทน้อยธรรมดาครับขนาด สาม เอ ครับ ใส่ยี่ห้อยังก็ได้ เดี๋ยวลองปิดครับผม ชุดหนึ่งครับจะมีทั้งหมดห้าลูกครับห้าลูก แล้วตัวนี้เป็นไฮโลแต่งครับเดี๋ยวผมทดสอบให้เบิ่งอีกครับ จะได้ทั้งหมดเม็ดงานสองเม็ด ครับในในชุดโตด ตัวนี้เป็น โซดาครับแต่เป็นโซดาแต่ง ให้เรียบร้อยครับพร้อมใช้งาน ครับเขาตองครับ เขาตอง นี่จะไปธรรมดาครับ หากินเองครับ ห้าห้าเอี่ยวครับผม เอี่ยวเอี่ยวสองครับ ครับหกห้าห้าครับ ผู้ใดสนใจพวกนี้ก็มีขายครับชุดหนึ่งกับโบกี้บาทครับทักถามเข้ามาได้ ครับผมมีตั้งแต่ขนาดน้อยขนาดใหญ่ครับอันนี้เป็นเตาขนาด ห้าหุนครึ่งครับ เตาขนาดสามหุน สามหุน สี่สามหุนสองครับผม แล้วแต่ครับอันนี้เป็นสามสี่ครับ น้อยใหญ่แล้วแต่ลูกค้าครับ ถ้ากันเล่นลูกน้อยก็มีครับ อันนี้เป็นเตาสามหุนครับ สามหุนเฮ็ดได้ สามหุนสี่ครับเฮ็ดได้ สามหุนสอง รับเฮ็ดทุกขนาดครับส่งออนไลน์ ครับ ครับผมข้าวตองดีครับผม คู่หนึ่งก็บ่กี่บาทครับหลักร้อยครับ สามารถ ถามได้ครับ ครับผม สันนิ่มๆครับ เราแต่งหากินเองครับผมสายกลาง ครับตัวนี้เป็นสะกิดหกหนาโต๊ดครับผม แล้วยังไงก็ฝาก กดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับในการรีวิวสินค้าครับผมยังไงก็สร้างได้ครับของช่างธงครับ ช่างธง ไฮโลไฮเทคครับหรือช่างธง DIY ครับสามารถติดตามได้ทั้งสองช่องครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับผม